สวัสดีครับทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Blade Ball ให้ทุกคนดูกันนะครับว่าของค่าย Xenon Hub ของเราเนี่ยนะครับโหดแค่ไหนนะครับผมนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะทุกคนฮะก็สคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับก็ราคาแบบปกตินั่นแหละนะครับที่แบบเราเคยทำกันนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา UI นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเปิดในมือถือนะครับเราสามารถที่จะเปิดบนคอมได้นะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ไม่มีตัวรันบนคอมนะคุณผู้ชมมันก็ไม่มีตัวรันบนคอมนั่นแหละนะครับเราต้องเล่นผ่าน Emulator นะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปสอนดาวน์โหลดตัวรันบนมือถือไปเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะแปะไว้ให้แล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของมือถือนะ นี่คือบอท Extreme ก็ให้ดูว่าแบบโหดแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเข้าใกล้แค่ไหนนะครับก็คือวัดได้หมดนะครับผมหรือว่าเล่นไกลแค่ไหนก็สามารถที่จะวัดได้หมดเลยนะฮะสำหรับตัว Auto Parry ตัวนี้นะครับก็เราทำกันมา 2-3 สัปดาห์ได้นะครับกว่าจะได้แบบปล่อยทุกคนเนี่ยมาลองใช้กันนะครับจริงๆผมเปิดให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ฟรีกันก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าก็มีคนแจ้งมาบั๊กหมดแล้วนะครับก็เราก็ได้แก้ไขหมดแล้วนะครับก็คือก็จะมีฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม Blade Ball คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมอ่ะ หน้า General นะครับถ้าเราเข้ามานะครับเปิด Auto Parry เนี่ยก็คือ Enable Parry เนี่ยนะครับก็คือ Enable นะแปลว่าเปิดนะครับ Parry ก็คือเป็นการสวนนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับคือถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือมันสู้ได้สุดเลยนะครับโดยที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับกดคลิกเดียวก็คือแบบว่าเล่นได้ยาวเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไม่ชอบ particle แบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้เราสามารถที่จะเปิดตัวนี้ได้นะครับ Ball Particle นะครับ กับ Character Butterfly นะครับผมนะคุณผู้ชม ผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับตัวละครของเราก็จะเป็นผีเสื้อแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะ ปรับ มือให้ดูเห็นไหมฮะและเอฟเฟกต์การตีนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตนะครับก็จะมี custom การตีมากกว่านี้นะครับรวมถึงก็จะมีการปลดดาบต่างๆนะครับแบบสามารถที่จะปลด unlock ได้ฟรีเลยนะครับโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับขอแค่ run script แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอันนี้ก็จะมีในอัปเดตอนาคตนะซึ่งผมก็ได้แผนไว้หมดแล้วว่าเราเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะสำหรับตัว ฟังก์ชันพวกนี้นะครับผมซึ่งก็เกมไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรใส่เข้ามานะครับผมก็จะพยายามแบบใส่เข้าแบบว่าเท่าที่ทำได้แล้วก็อันที่คิดว่ามันจำเป็นนะสำหรับในการใช้โปรในของ Blade Ball นะครับโอเค นี่ผมก็รีวิวมาให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวฟังก์ชันกันดีกว่านะครับ ฟังก์ชันต่อมานะก็จะเป็นฟังก์ชัน Rapture แล้วก็ Deflection นะครับตัวนี้คืออะไรนะคุณผู้ชมคือเราสามารถที่จะเปิด combo กับ Parry ได้นะครับโดยที่เราเนี่ยต้องเลือก skill นะ skill ตัวที่มีชื่อว่า อยู่ไหนวะ Ranking Defect นะครับ เราสามารถที่จะกดเนี่ยอุปกรณ์เนี่ย equip ได้เลยนะ แล้วเรากด enable นะครับ มันก็ใช้ skill นะ ซึ่งมันจะทำให้บอลตีเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราเปิดไว้เนี่ยนะครับ ก็คือโหดแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะ คิวบอลให้ดูนะครับ รอ skill cooldown มาฮะ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด training นะคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเล่นโหมดจริงกันนะครับ ว่าโหดแค่ไหนนะครับ จะเข้า pro server แล้วก็ไปเล่นกันให้ดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นความสามารถของมันนะ ability ตัวนี้นะส่วน AI Play นะครับ จริงๆผมยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ ก็คือมันแค่เดินหาบอลแล้วก็เดินหยุดเป็นบางทีนะครับผมนะคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเปิดไว้ก็มีโอกาสชนะน้อยนะครับ เพราะว่าบางทีมันเดินถอยหลังเอง บางทีก็เดินนิ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเทคนิคในการต่อสู้เนี่ยนะครับ ก็คือแบบ Blade Ball เนี่ย ผมแนะนำว่าเราสามารถที่จะสู้ไกลหรือสู้ใกล้ก็ได้นะครับ ขอแค่อย่าเดินถอยหลัง หรือก็คือแบบอย่าเดินหนีบอลนะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสแพ้นะครับ เพราะว่า position มันไม่ตรงนะครับ ก็เป็นทุกสคริปต์นะครับแบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นปัญหาของเกมนั่นแหละนะครับ แต่แน่นอนว่าผมแนะนำว่าอย่าหนีบอลนะครับ ให้เราตรงไปเลยนะ อย่าไปกลัวนะครับผมนะสำหรับบอลนะครับ เปิดคือวัดได้หมดนะครับ ขอแค่เราเนี่ยนะครับ มี ping ไม่ lag ก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ping ผมเท่าไหร่ นี่นะ ping ผมประมาณ 64 นะครับ แล้วก็ frame rate นะครับ กด Shift F5 นะครับ นี่ฮะ frame rate ผมก็วิ่ง 60 นะครับ คือถ้าเราขึ้นกระตุกหรือว่า ping สูงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราแพ้ได้นะครับ แน่นอนว่าชนะแพ้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เพราะว่าเราก็เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ frame rate นะครับ อย่าให้ drop เยอะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใคร drop เยอะนะ ผมจะมีสูตรการปรับนิดนึงนะสำหรับตัว Fluxus นะครับ จริงๆแล้วปัญหา frame rate drop นะครับ มันก็เป็นปัญหาของ Fluxus นั่นแหละ ถ้าเราเข้าเกม Blox Fruits ไปเนี่ยแน่นอนว่ามันจะ lag มากเลยนะครับคุณผู้ชม ให้เราคลิกไปที่ส่วนของ Fluxus แล้วไปที่คำว่า console นะ แล้วปิดตัว output กับ warning แล้วก็ error ปิดไปนะครับ มันช่วยทำให้ frame rate เราเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5-10 frame rate ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ปัญหาส่วนวิธีการแบบเพิ่ม frame rate มากกว่านี้นะครับ ซึ่งผมก็จะสอนในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์แค่ Blade Ball ก็พอนะครับผม ถามว่าช่องทางการซื้อนะฮะซื้อได้ที่ไหนบ้าง เข้าไซต์ xeonhub.pro เลยนะครับ ก็จะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ สามารถที่จะเข้าสู่ระบบด้วย Discord ก็ได้นะครับ แบบนี้เลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ไปที่หน้า Top Up นะครับ เป็นการเติมเงิน 150 บาท ก็จะมีคลิปสอนนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ 6 นาที แล้วก็หน้า store นะครับ ก็จะมี Xenon Hub V1 นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะมีสินค้า Blade Ball นะครับ เดี๋ยวจะมีชื่อ Blade Ball ซึ่งผมเดี๋ยวจะเพิ่มในเร็วๆนี้แหละนะครับ ก็ 150 บาท รายละเอียดก็แบบนี้เลยเนี่ย สคริปต์นี้รองรับมือถือนะสคริปต์ถาวร ฟรีทุกการอัปเดตครับ รองรับตัวรันนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เขียนทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวรันบนคอมเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ตัวรัน Fluxus บนมือถือก็รองรับนะครับผม แล้วก็ถ้ามีปัญหานะ เราสามารถที่จะติดต่อวินฟรีนะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อนะครับ ให้เราเข้า Discord Xenon Hub มานะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับ หรือคลิกไปที่คำว่า Discord ด้านล่างนี้นะครับ มันก็จะเด้ง Discord มานะครับผม นี่ ถามว่ามาแล้วไงต่อครับพี่ ก็ยืนยันตัวตนก่อนนะครับ verify ติ๊กถูกนะครับ ก็จะเห็นห้องทั้งหมดนะครับ ก็จะรีวิวห้องคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะ ห้อง new เป็นห้องประกาศนะครับ ก็ถ้าผมมีประกาศอะไรก็จะแจ้งให้ทราบ Changelog ก็จะเป็นการประกาศอัปเดตสคริปต์นะครับต่างๆนะครับผม แล้วก็อีเวนต์ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะ ซึ่งผมก็จะแจก key บางฟรี บางครั้งก็ฟรีนะครับผมนะ แล้วก็ chatting เอาไว้ห้องพูดคุยนะครับ ถ้าเรานะครับซื้อมาแล้วนะครับทำยังไงต่อฮะ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ เนี่ยสมมติว่าคุณเข้าซื้อ store ใช่ปะแล้วคุณไปซื้อสินค้าแล้วติ๊กถูกซื้อสินค้าแล้วอ่ะ เนี่ยเราก็ยืนยันไปกดซื้อสินค้าปุ๊บเราก็จะได้ key มาใช่ไหมครับ อ่ะอันนี้เงินไม่เพียงพอเราก็ไปเติมเงินก่อนนะครับ ด้วยซองอั่งเปานะครับผม150 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเสก point แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อกันนะครับอ่ะ Blade Ball ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็กดติ๊กถูกกดซื้อสินค้าได้เลยนะครับ จากนั้นนะฮะมันก็จะอยู่ในประวัติของเรานะฮะให้เราไปที่คำว่า history นะครับ จากนั้นก็จะมี key แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรานะทำการ double click นะครับผมแบบนี้กดคลิกขวา copy มานะครับ ให้เรา key ตัวนี้นะครับมาทำการ redeem ก่อนนั่นเองนะครับผม ให้เรานะครับทำการคัดลอก key ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มา redeem ใน Discord นะครับ โดยที่เราไปที่ห้องคำว่า bot command นะครับ จากนั้นทับ redeem ครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไป จากนั้นเอา key นะครับมาใส่นะครับผม แบบนี้เราจะได้ key มานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้มันผมมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่สามารถ redeem ซ้ำได้นะครับ หลังจากที่เรา redeem เสร็จแล้วนะคุณผู้ชม เราก็ทำการทับสคริปต์ออกมานะครับ เพื่อเอาสคริปต์ออกมาแล้วก็คัดลอกสคริปต์นะครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะลากคัดลอกมาได้เลยนะครับ หรือคนที่ใช้บนมือถือนะครับ ไปที่คำว่า script link แล้วก็กด visit to site นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะ แล้วก็คัดลอกมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะเราก็ทำการไปที่ Fluxus นะครับ Executor แล้วก็กด load into editor แล้วกด run นะครับ มันก็จะ run สคริปต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ วิธีการเปิดปิด UI ครับ กดปุ่ม P นะสำหรับบนคอมสำหรับมือถือกดตรงนี้ครับ เห็นไหมด้านบน นี่สังเกตนะครับ เห็นไหมนี่นะครับปุ่ม Xenon Hub แบบนี้นะครับ หรือกดปุ่ม P นะบนคอมนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนปุ่มได้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นปุ่ม P นะครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถปรับได้ อ่ะ ปรับเป็นปุ่ม Enter เห็นไหมก็ทำได้เช่นกันนะครับสลับเปลี่ยนสีธีมนะครับ เปลี่ยนสีได้หมดเลยนะ เห็นไหมนะครับ ส่วนถ้าคุณคิดว่ามันมืดไปก็กดนี้ครับ เราก็จะเห็นนี่พื้นหลังแบบนี้ด้วย เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะสมมติใช้สีม่วงแล้วกันนะครับผมในการรีวิวนะครับ สามารถที่จะยืดได้นะครับ เห็นไหม หรือว่าจะกดย่อ เอ้ย กดเพิ่มหรือย่อแบบนี้ก็ได้ หรือกดปิดไปกันครับ ประมาณนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ อ่ะ เราถึงตรงไหนแล้ว อันนี้ particle เราเปิดไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน mod นะครับ เราสามารถที่จะเปิดได้เลยเห็นไหมเอฟเฟกก็จะสวยขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ raid ball นะครับ ก็จะเป็นการแบบเปิด spin ball นะครับ อันนี้ไว้เกียร์นะครับ เห็นไหมหมุนแล้วก็ตี เราสามารถที่จะ TP บอลได้นะครับ โดยที่เรา warp ไปหาบอลได้นะครับผมนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูใน เซิร์ฟหลักแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ spin bot TP bot นะครับ ประมาณนี้คือ warp ไปหาบอลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบว่าฟังก์ชันแบบทั่วไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น auto buy ซื้อ skin นะครับ แล้วก็ auto buy ซื้อแบบพวก explosion นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกแบบว่า skill ระเบิดนั่นเองนะ นี่การระเบิดตรงนี้ สามารถที่จะเปิดค้างไว้ในการสุ่มได้ มันก็จะใช้เงินสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมปรับช้าก่อน ต่อมาครับ ก็จะเป็น Boost FPS นะครับ ซึ่งมันจะทำให้FPS สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าก็แลกกับกราฟิกที่ลงนะครับผม เห็นไหมภาพมันก็จะเป็นเนื้อมันแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน Rejoin Server ก็จะเป็นการ Rejoin เข้าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ แล้วก็ Redeem Code ก็จะใส่โค้ดทั้งหมดในเกมนะครับ ส่วน Collect Playtime Reward นะครับ ก็จะเป็นเวลาแบบว่าเราเล่นครบ 60 นาทีใช่ไหมมันก็จะได้ของรางวัลนะครับจากเกมนะครับผมนะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ Public แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นกันดีกว่านะครับ มารอเกมเริ่มนะครับโหวตไปเลยฮะคลาสสิกนะครับ ใส่อาวุธเท่ๆหน่อยแล้วกัน ผมก็ไม่ได้พกอาวุธอะไรมาหรอกนะฮะ ID นี้ ไม่ค่อยเติมนะครับ ID นี้ เอาเป็นอันนี้แล้วกันไซเบอร์เท่ครับไซเบอร์เท่ครับผม มาไปเริ่มกันเลยครับ ก็วิ่งไล่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ หรือกด AI Play ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมวิ่งไล่เลยแล้วกันเนาะ เอาคิวหน่อยฮะ มาครับ อ้าว หายไปแล้วคนหนึ่ง เราได้ฆ่าไปคนหนึ่งแล้วครับ เรียบร้อยฮะ ได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ อะไรวะเนี่ย มา ต่อ เรียบร้อยฮะ 3 ตัวครับ โคตรชิลฮะคุณผู้ชม ไล่หาต่อนะครับ มาครับ ไล่ตีฮะ มาดิ เรียบร้อยฮะ แรมเปจครับผม เก็บไปแล้วฮะ 4 ตัวนะครับ ขอสัก5ตัวได้ไหม มา เรียบร้อยฮะ unstop ครับผม มาดิ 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 เรียบร้อยฮะ เหลือ1ต่อ1แล้วนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ต้องงัดกันแล้วนะครับ ว่าใครชนะนะ เรียบร้อยครับผมชนะ เรียบร้อยครับผม GG ฮะ ก็เราเก็บไป6คนนะครับผมสำหรับตานี้นะสำหรับการเล่น Blade Ball ของเรานะครับผมนะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะซื้อมาลองใช้กันดูได้นะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะติดต่อแอดมินบน Discord ได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบคุณอยากเกรียนนะฮะก็เปิด TP Ball อย่างที่ผมพูดไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดเล่นไปเรื่อยเลยดีกว่านะครับ ว่าจะฆ่าได้กี่คนนะในเกมนี้ เรียบร้อยนะสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็ มีแค่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิวสคริปต์ Blade Ball นะครับผมคุณผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จะมีการไลฟ์สดบน Xenon Hub กันด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะกดติดตามนะแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะติดตามแล้วไปดูไลฟ์สดผมได้นะ สามารถที่จะพูดคุยกับผมได้เลยนะครับซึ่งก็จะศุกร์เนี้ยนะประมาณศุกร์ถึงเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็จะมี ไลฟ์เล่นแบบนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ